บ้านช่องเงินชานว่ากันเถอะนะก็ต้องอยู่ในจุดปลอดภัยเพราะว่าเนื่องจากว่าณตอนนี้เป็นสถานการณ์ต้องบอกเลยนะยังไว้ใจไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามีทั้งคนที่แอบเข้ามาแล้วมาบินโดรนเพื่อเป็นเขาเรียกว่ามีสายเสิร์ฟสายลับเยอะแยะไปหมดเนาะในที่จะให้ข้อมูลกับทางฝั่งตรงข้ามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราเลยจะต้องมาช่วยกันนะคะแล้วต้องบอกเลยนะคะว่ามีพี่น้องหลายคนมากเลยทหารเองก็เสียใจนะว่าทำไมอยู่ๆเนื่องจากว่าทาง
ค่ะ
รัฐบาลเองเนี่ยไปเจรจาเลยทำให้เกิด
ขอหยุดยิงทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยความได้เปรียบของกองกำลังเรา
ความ ถูกต้องกำลังได้เปรียบ ถูกต้องค่ะก็เลยทำให้
บางพื้นที่มันยังไม่ 100%
แทนที่จะได้บางพื้นที่ยังไม่ได้ 100% นะคะ ก็มันก็เราก็ต้องรับสภาพแบบนี้เนาะว่าเรามีรัฐบาลอ่อนแอแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นรัฐล้มเหลวแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าการที่จะเข้าในแต่ละจุดนะพี่เอ็มมันอันตรายนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วทางกัมพูชาเองเนี่ยพอไปดูในแผนที่นะพี่เอ็มไปอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าได้เปรียบทางการรบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่เป็นรัฐบาลเองเนี่ยถ้าคุณไม่ช่วยทหารนะคุณก็ควรจะหยุดในการที่จะเข้าแทรกแซงเขา
เนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะกลายเป็นว่าเราโดนเขาเรียกว่าทางอเมริกาเองหรือว่าต่างชาติเองเนี่ยนะคะ ประเทศมหาอำนาจเริ่มจะเข้ามาแทรกแซงเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้การทำงานหรือว่าการที่จะเสียดินแดนเนี่ยเกิดขึ้นได้สูงมากเลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าเขาก็จะอ้างสิทธิ์ไงพี่เอมว่าพอมันเกิดความไม่สงบก็จะเข้ามาเจรจาแล้วสุดท้ายก็จะมาตั้งเงื่อนไขเอาง่ายๆอย่างอเมริกาเองเนี่ยเป็นตัวที่ก่อปัญหาเลยนะเอาเรื่องของเศรษฐกิจมาบังคับอะ
อืม ฮะ
ในการที่อ้างด้วยเรื่องของ ภาษี 36% แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่จะประกาศใช้แล้วถ้าเราดูข่าวทรัมป์เองโดนข้อหาแล้วนะ
อืม ใช่ตัวทรัมป์เองเนี่ยคือจริงๆแล้วทางศาลของเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยอมรับในการทำแบบนี้เพราะถือว่าเป็นการบีบบังคับด้วยการค้านะคะว่าจะต้องให้ยอมทางด้านการเมืองซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าณตอนนี้ถ้าเกิดว่า
กระทำใช่ไหม